สวัสดีค่ะ วันนี้มาพาพม่ามาตรวจสุขภาพค่ะ พม่าที่มาตรวจสุขภาพทำงานจังหวัดไหนก็ตรวจสุขภาพที่จังหวัดนั้นนะคะ ตอนนี้มีการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าว สองห้าหกเจ็ด มติ ยี่สิบสี่ กันยา สองห้าหกเจ็ด ถึง สองห้าหกแปด โดยนายจ้างแจ้งข้อมูลคนต่างด้าวต่อเจ้าหน้าที่เพื่อนำข้อมูลไปขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าว และรับบัญชีรายชื่อหรือ name list ภายในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ขั้นตอนที่ สอง คือการตรวจโรคต้องห้าม หก โรคภายในวันที่ สามสิบ มีนาคม สองห้าหกแปด ขั้นตอนที่ สาม เป็นการซื้อประกันสุขภาพตามประเภทงานภายในวันที่ สามสิบ มีนา สองห้าหกแปด ขั้นตอนที่ สี่ เป็นการยื่นคำขออนุญาตทำงานแทนคนต่างด้าว ภายในวันที่ สามสิบ มีนา สองห้าหกแปด ขั้นตอนที่ ห้า เป็นการจัดเก็บอัตลักษณ์บุคคล ไบโอเมตริก ภายในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกแปด ขั้นตอนที่ หก จัดทำทะเบียนประวัติคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทยเป็นบัตรชมพู ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนา สองห้าหกเก้า เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปติดต่อที่กรมจัดหางานที่จังหวัดแล้วนะคะ สามารถเข้าไปในเว็บไซต์แล้วกดคำว่า Work Permit เข้าไปที่เพจกรม